สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม YouTube นะครับ ช่องเสี่ยเษมรถขุดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ จะพาท่านผู้ชมนะครับมานะครับ มาศึกษานะครับ มาหาความรู้นะครับ กับเรื่องปลวกๆนะครับ เรื่องปลวกๆนะครับ ดูว่าในปลวกของเรานะครับ มีทรัพยากรอะไรที่อยู่ในในจอมปลวกบ้างนะครับ ที่ผมได้ศึกษามานะครับ ได้ศึกษาได้เก็บข้อมูลมานะครับ ผมว่าจอมปลวกนะครับไม่ใช่ เป็นศัตรูกับ ชาวนาชาวไร่ชาวสวนนะครับ เป็นทรัพยากรที่ทำให้เกิด มูลค่า อย่างมากมายแต่เราไม่ได้ศึกษาไม่ได้เรียนรู้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆว่า ใน รอบๆบริเวณจอมปลวกจะมีอะไรที่มีมูลค่า ไว้ในไร่ในสวนของเรานะครับ ที่ตรงนี้แต่แรกเดิมนะครับก็เป็นกอไผ่นะครับเป็นกอไผ่ ก็ใหญ่พอสมควรนะครับ ผมก็ได้ขุดออกนะครับขุดเฉพาะกอไผ่นะครับแต่ ผมก็พยายามศึกษานะครับ ก็เลยไม่ได้ขุด จอมปลวกทิ้งนะครับ พอ ผมขุดกอไผ่ออกนะครับผมมาดูก็ถึงรู้ว่ามันมีค่านะครับมันมีค่าสำหรับที่จอมปลวก ไม่ใช่เป็นเงินเป็น เพชรเป็นพลอยหรือว่าเป็นทองหรอก <laughs> แต่ มันเป็นมูลค่าทาง ทางชีวิตจิตใจของเรานะครับ <laughs> นี่นะครับ ก็มาดูกันนะครับ ว่าเราควรที่จะ อนุรักษ์ไหมหรือยังไงนะครับ จอมปลวกนะครับ หนึ่งคือนะครับ เราทำเกษตรผสมผสาน หนึ่งก็คือเป็นระบบนิเวศให้ ให้เราอย่างดีนะครับ ไม่ใช่เป็นศัตรูนะครับ พืชหรือว่าศัตรูกับเรานะครับ ถ้ามองโลกในแง่ดีเขาจะเป็นระบบนิเวศให้เราอย่างดีและก็มีมูลค่าอย่างมากมายมหาศาลนะครับสำหรับจอมปลวกนะครับ ก็หนึ่งนะครับ เขาทำการย่อยสลายใบไม้ ให้เราอย่างดีเป็นปุ๋ยเป็นอะไรนะครับ นะครับปลวกนะครับ เป็นอาหารชั้นดีของเป็ดไก่นะครับ แล้วก็ปลา นะครับ กบเขียดอะไรต่างๆอึ่ง กินได้หมดนะครับ นะครับตัวตัวปลวกนะครับ นี่เลยครับ คือเป็นทรัพยากรเป็นอะไรที่เขาเรียกว่า ระบบ วงจรนะครับวงจรระบบนิเวศนะครับ ก็จะ เอาตัวแม่มันไป ใช้ประโยชน์ได้ทำเป็นอาหารปลาทำเป็น อาหารกบเขียดได้อาหารอึ่งได้อาหารเป็ดไก่ได้นะครับตัวแม่มันนะ นะครับนี่แหละ คือเป็นอะไรที่ครบวงจรแล้วก็นะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมจะพาให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับนี่นะครับ สองปล้องเลยนะครับตรงนี้ เขาเรียกว่าภาษาพื้นบ้านของผมเขาเรียกว่ายุยุหรือว่า เอ่อเป็น ชันโรงดินนะครับ ชันโรงชันโรงหรืออะไรนี่แหละนะครับก็ ที่โพรงของเขาจะมีน้ำหวานนะครับถ้าขุดไปจะมีโพรงแล้วเขาก็ จะมีน้ำหวานเหมือนลักษณะผึ้งนะครับเหมือนลักษณะผึ้ง นี่นะครับอยู่เต็มจอมปลวกนี้เลยนะครับนี่ นะครับ ถ้าคนที่ไม่ได้ศึกษาก็ เห็นว่าเป็นจอมปลวกก็จะขุดออกแต่พอดีผมมามามาขุดเองก็เลย ผมได้ เก็บไว้แล้วก็ มาดูทีหลังนะครับมาดูทีหลังว่าโอ้ มัน มันใช่เลยนะครับ การที่เราทำแบบนี้เราก็ต้องเรียนรู้ไปด้วยนะครับไม่ใช่เห็นแล้วเราอยากทำลายนะครับ แมคโครขุดแค่ปุงกีสองปุงกีก็พังทลายหมดแล้วนะครับแค่นี้นะครับแต่ ทำไมเราไม่ขุดนะครับเพราะว่านี่แหละ เหตุผลนะครับเราต้องดูให้ดีนะครับเราต้องเรียนรู้ ระบบนิเวศนะครับ อยู่ในสวนของเรานะครับ ตัวแม่ของ ชันโรงนะครับชันโรงหรืออะไรนี่แหละหรือยุนี่แหละครับตัวแม่ของเขาเป็นตัวที่ผสมเกสร ดอกไม้ต้นไม้ หรือพืชผักในสวนของเรานะครับไม่ว่าจะปลูกอะไรที่ทำให้ มีการผสม นะครับอย่างข้าวโพดฟักทองอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเป็นการผสมเกสรให้ อย่างดีเลยนะครับ ดีกว่าผึ้งดีกว่าอะไรอีกนะครับ นี่เลยครับคือ เราต้องเรียนรู้นะครับเพื่อเป็นแนวทางในการที่ เราจะเอาไป ประยุกต์ใช้ในการ ในการที่เราจะขุดทำโคกหนองนาของตัวเองนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับที่ ที่ไร่ที่นาของเรามีจอมปลวกเราก็ต้องดูให้ดีว่า ควรขุดออกไหมอย่างในปลวกจอมปลวกก็มีต้นสะเดาต้นอะไรประมาณนี้นะครับ นี่นะครับก็จะเก็บกินเก็บยอด นะครับ จิ้มน้ำพริกได้นะครับ ประโยชน์หลายๆอย่างนะครับ นี่นะครับ นี่ นะครับให้ท่านผู้ชมได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับว่าระบบนิเวศนะครับ ใช่เลยนะครับนี่แหละครับ คือ นะครับต่อไปไม่ใช่แค่เอาไปเป็นอาหารกบเขียดได้เป็ดไก่ก็ได้แล้วก็อีกอย่างนะครับอนาคต เห็ดปลวกหรือว่าเห็ดเห็ด เขาเรียกเห็ดโคนนะครับ ก็จะขึ้นมา รอบๆบริเวณนี้เช่นกันนะครับ นี่เดี๋ยวก็ได้เก็บแล้วนะครับเพราะว่าแต่ก่อนมันรกนะครับมันเป็น กอไผ่ กอไผ่บ้านนะครับ กอไผ่ ดั้งเดิมสมัยแต่ก่อนนะครับมันเป็นไผ่หนามนะครับ เจ้าของให้เอาออกผมก็เลย ได้มาเอาออกแต่ไม่ได้เอาจอมปลวกออกนะครับเพราะว่า นี่แหละ จุดประสงค์ที่เราไม่เอาออกนะครับ มีอะไรหลายๆอย่างนะครับนี่ ท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมได้ชมให้ดูนะครับเป็น เป็นการเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับว่าระบบ นิเวศเชิงนิเวศมันจะเป็นยังไงนะครับ นี่แหละครับมันเกื้อกูลนะครับเกื้อกูลซึ่งกันและกัน อยู่ในจอมปลวกเดียวกันนะครับ เป็นแหล่งอาหารอย่างดีเลยนะครับสำหรับจอมปลวกนะครับเป็นแหล่งอาหาร ให้คนให้ ต้นไม้ให้สัตว์อะไรต่างๆได้เลยนะครับ นี่เราก็ อย่ามองข้ามนะครับสำหรับจอมปลวกนะครับเราต้องเรียนรู้ให้ให้ดีนะครับ ผมได้ศึกษามาแล้วผมได้ อันนี้มาแล้วคือ ใช่เลยครับใช่ นี่แหละครับก็เลยเอามา นำเสนอให้ท่านผู้ชมได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ นำเสนอเรียนรู้ไปด้วยกันแล้วก็ นะครับอาจจะเอาไปเป็นความแนวความคิดประยุกต์ใช้ ในการปฏิบัติจริงนะครับในการทำโคกหนองนา เหมือนแบบนี้นะครับก็ จะได้ประโยชน์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามูลค่าในจอมปลวก นะครับ คือการเกื้อกูลนะครับเขาเรียกว่าการเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเห็ดเป็นอะไรนะครับในอนาคตก็จะขึ้นอยู่ตามรอบๆบริเวณนะครับไม่ว่าจะ เป็นอึ่งเป็นอะไรเขาก็จะมาเขาเรียกว่ามาจำศีลอยู่ข้างๆจอมปลวกเพราะว่า อึ่งที่จริงแล้วไม่ได้จำศีลหรอก เขาจะหาแหล่งอาหารที่ ที่มีเยอะๆถึงเขาจะมามาหมกตัวอยู่นะครับหรือว่าจำศีลนี่แหละ แต่ เเขาไม่ได้อดนะเขาไม่ได้อดเพราะว่า ผมศึกษามาแล้ว ผมขุดเจอหลายหลายจอมปลวกเลยผมถึงได้รู้ว่าโอ้ เขาไม่อยู่อาศัยในจอมปลวกเพราะว่า ในจอมปลวกนั้นมันมีปลวกเป็นอาหาร ของอึ่งนะครับไม่งั้นอึ่งจะไม่โต นะครับแค่ปีเดียวออกมา ก็โตแล้วเพราะเพราะว่าเขามาฝังตัวอยู่ใน ข้างๆจอมปลวกนะครับ นี่นะครับเรื่องจริงนะครับผมได้ศึกษามากับตัวเองเลย เพราะว่าผมอยู่กับรถขุดผมถึงได้รู้ครับ เพราะว่าจอมปลวกหนึ่งผมขุดไปนะครับได้เป็น สามสี่สิบตัวเอาแล้วมันไม่อยู่เพื่ออะไรนะครับ นี่แหละ บางทีผมขุดไปนะครับ รูที่แอ่งที่ เขายังอยู่ในในแอ่งนะครับก็จะมีรูรูของปลวกผ่านไปผ่านมานะครับเขาก็ได้กินตัวนั้นน่ะ ถ้าปลวกผ่านมาต่อหน้าเขาปุ๊บเขาก็จะกิน แล้วก็ที่ผมเอาไปทำอาหารนะครับผมชำแหละดูก็มีแต่ปลวกเต็มท้องเลยผมถึงได้รู้ครับนี่เลยครับ นี่คือการเรียนรู้นะครับ เรียนรู้และปฏิบัติเลยผมได้เข้าใจว่าธรรมชาติซึ่งธรรมชาติเกื้อกูลกันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับ สำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามชมผลงานนะครับเราต้องเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ เพื่อเป็น แนวทางนะครับในการสร้างระบบนิเวศเป็นธรรมชาติยิ่งยิ่งขึ้นนะครับนี่เราต้องเรียนรู้นะครับ พี่น้องนะครับก็ ในการทำโคกหนองนานะครับเราก็ต้องมีปลวกจอมปลวกนะครับ ถ้ายิ่งมีหลายๆที่อนาคตนะครับเราได้เก็บเห็ดเก็บ อึ่งเก็บอะไรกินที่ที่ไร่ที่สวนของเราแน่นอนนี่ ขอบคุณครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นความรู้ให้ผมด้วยนะครับ ทุกๆทนทุกๆท่านที่ยังไม่รู้นะครับ กดกดไลค์กดแชร์ต่อต่อกันจะได้รู้นะครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับผม